สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการสอนใช้หนังสือ ECG ในการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวกับการหาอุปกรณ์ การหาค่า การหาขาการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมา สอนเปิดกันเลยนะครับ เอาเลย
เบอร์ที่จะหาวันนี้ก็นะครับก็คือเบอร์ 2N2055 นะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดด้านหลังก่อนนะครับ เราก็หา 2N ไปซูมเข้านี้ 2N3055 ครับ 2N3055 นะครับเราก็หา 2N3055 55 นี่นะครับเจอแล้วครับ 2N3055 เปิดด้านหน้า130ได้สูงหน่อย
เมื่อกี้แกล้งกูนะ
นี่ครับ 130
มึงผีเข้ามามึง
คันนี้ก็ถ่ายรูป แล้วเราก็ดูเลขหลังนะครับ เลขหลังก็จะเป็น 1-43 เราก็เปิดไปนะครับ1-43 เราก็ดูนะครับ 1-43 นี่นะครับ ซูมเข้ามาหน่อย
ก็เปิดไปดูไอเนี้ย
อันนี้ก็มาดูนะครับว่ามันคือทรานซิสเตอร์ ชนิดซิลิคอน
อ่า
แล้วก็ดูเลขหน้าของมันก็คือ TO-237 ซึ่ง เลขนี้ก็จะเป็นเลขหน้าเบาะรูปนะครับว่าอยู่ตรงไหน ทรานซิสเตอร์ ชนิดซิลิคอน
ลูกเกียรติสอบข้างที่แล้วมีข้างนี้หรอ
ดูนะครับว่ามันคือทรานซิสเตอร์ เมื่อกี้หนึ่งอะไรนะลืมแล้วเต้ย
ไม่รู้ว่าหนึ่ง
TO 237หรือว่าคาสิเตอร์
นี่เจ๊ต้องเปิดไปดูหน้านี้ก่อนเมื่อกี้อะไรขีดอะไรนะเมื่อกี้
ก็คือพอดูหน้าก็จะเห็น TO 3นะครับ ดู เลขนี้ก็คือเบอร์แทน ของอุปกรณ์นะครับ นี่คือ จะบอกว่าขาไหนคือ B ขาไหน C แล้วก็ขาไหน E นะครับ โอเค